สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน การบินไทย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
Electrolux, thinking of you.
ครับในช่วงสุดท้ายเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าจะใช้เทคโนโลยี Hotspot นี่มาเสริมสร้าง Mobile Experience ยังไงนะครับเราพูดถึงธุรกิจการธนาคารธุรกิจค้าปลีกแล้วก็ยังมีธุรกิจเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็โรงพยาบาลรวมทั้งการศึกษานี่ sector ต่างๆเหล่านี้เขาจะใช้ประโยชน์เทคโนโลยี Hotspot ได้ยังไงครับดร.อรรถพล
ครับก็ ต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับยังไม่ได้มีการสรุปกันภายในบริษัท
ครับ ครับ
แต่เท่าที่มองจากเทรนด์ในต่างประเทศนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่คุณสุใจพูดมันมีการใช้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง location นะครับจุดที่ลูกค้าไปยืนอยู่เนี่ยเพื่อที่เอามาใช้เพื่อ
ครับ
customize service นะครับให้เหมาะกับลูกค้า
ครับ แต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน
แต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน
ครับ
หรือว่าเป็นการปรับดัดแปลงเพื่อให้เป็น service ที่เหมาะเฉพาะกับจุดนั้นๆนะฮะ
ครับ
นะครับก็อย่างที่เมื่อกี้กล่าวก็คือ ในแง่นอกจาก museum นะครับในแง่ของโรงพยาบาลก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าเราสามารถวาง
ครับ ครับ
hotspot นะครับมี
ในโรงพยาบาลใหญ่ๆ
ในโรงพยาบาลใหญ่ๆ
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นตั้งแต่ reception เข้ามาถ้าเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีครับอาจจะมีข้อมูล
ครับแผนกต้อนรับ
ส่งมาเลยว่าโอเค
ของคนไข้
ครับ
ครับ
ว่าคุณลงทะเบียนแล้วหรือยัง
ครับ
แล้วก็หรือว่าถ้ายังไม่ลงทะเบียนให้คลิกตรงนี้ก็คือเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับแต่ละแผนกแต่ละแผนกไปถ้าเราไปที่แผนกเด็กหรือว่าเด็กไปที่แผนกเด็ก
ครับ โดยผ่านมือถือของเราเลยใช่ไหมครับดร.
โดยผ่านมือถือ
ครับแผนกเด็ก
นะครับ ก็คือ ครับมันก็จะมีแต่ละ hotspot แต่ละจุดก็จะไปให้ข้อมูลที่แตกต่างกันไป
ครับ
เราไปที่แต่ละจุดเราก็อาจจะมองอาจจะมีการ ใช้แอปพลิเคชันเหมือนอย่างของที่เป็น museum นะครับก็คือใช้แอปพลิเคชันดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา
ครับ
เพื่อที่จะอาจจะเป็นในลักษณะที่
แผนกหมอเด็กอย่างนี้เป็นต้น
ครับเพื่อให้เรากดดูอาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่บอกว่าลองวิเคราะห์ตัวเองดูซิว่าเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ ก็จะมี checklist ว่ามีอาการแบบ1 2 3 4เข้าข่ายเป็นโรคอะไรยังไงทำนองนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างธุรกิจโรงแรมนี่จะได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ธุรกิจโรงแรมเนี่ย จะมีอยู่2ส่วนนะครับก็คือจริงๆคือส่วนหนึ่งคือเขาอาจจะสามารถเก็บตังค์จากลูกค้าได้หรือว่าส่วนที่ถ้า
ครับ
โรงแรมเนี่ยมองในแง่ว่าสามารถคือให้บริการ
ครับ
WiFi ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าอาจจะเป็นให้5ชั่วโมงหรือ10ชั่วโมง
ครับ ครับ
นะครับเขาก็จะสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้หนึ่งคือใช้ข้อมูลเหมือนของ Airport ก็คือใช้ข้อมูลว่ามีลูกค้าไปใช้อยู่ที่ตรงไหนเยอะ
ครับ
อย่างมี use case ที่ทางอเมริกาเหมือนกันว่า
ครับ
เขา เก็บข้อมูลจากตรงนี้ว่ามีลูกค้าไปใช้ที่จุดไหนเยอะเขาก็สามารถรู้ว่าเอ๊ะ ตรงนี้มี traffic เยอะๆเขาน่าจะไปทำอะไรที่จุดนี้ อย่างเช่น ไปตั้งซุ้มขายของหรือว่า
ครับ
ไปตั้งอย่างที่เขาบอกไป ตั้งจุดโฆษณานะครับ
เช่น ครับ
อันนี้คือเป็นรายได้ของส่วนหนึ่งของ
ครับ
ทางโรงแรม
ครับ
นะครับซึ่งก็แน่นอนก็คือ ประโยชน์ก็ได้ทั้งสองฝ่ายทั้ง end user ลูกค้าก็สามารถใช้ได้ใช้ WiFi ในส่วนของโรงแรมก็สามารถ
ครับ อืม ครับ ครับ
ได้ revenue อีกแบบหนึ่งคือสามารถ
เพิ่มเติมเสริม
รู้ข้อมูลของลูกค้า สามารถหา revenue เพิ่มเติมได้
เพราะว่ารู้ว่าร้านอาหารแห่งนี้ในโรงแรมเนี่ยโอ้ popular มากมีคนมาใช้บริการร้านอาหารนี้เยอะก็อาจจะตั้งซุ้มขายของอยู่ข้างๆ
ครับ
ร้านอาหารดังกล่าวภายในโรงแรมดังกล่าวได้ใช่ไหมครับแล้วภาคการศึกษาแล้วครับ ดร.อรรถพลคิดว่า Hotspot จะช่วยประโยชน์อะไรได้บ้าง
ครับ
มหาวิทยาลัยใหญ่ๆตอนนี้ก็เข้าใจว่ามี Hotspot
ครับ
หลายแห่งเลยใช่ไหมครับ
ครับ ผมว่า เป็นไปได้ที่ในอนาคตเนี่ยใน อย่างภาคการศึกษาเนี่ยอาจจะไปใช้อย่างเช่นในห้องสมุดก็เป็นไปได้ ถ้าเราเข้าไปใช้บริการในห้องสมุดเข้าไปถึงเนี่ยอาจจะมีเรียกว่าเป็นข้อมูลโหลดแอป
ครับ
หรือว่าไปใช้เป็นข้อมูล pop up ขึ้นมาเลยว่าโอเค
ครับ
เขาอาจจะ detect ได้ว่า คุณเคยเข้ามายืมหนังสือไปแล้วกี่เล่ม
ครับ
คืนแล้วหรือยัง
ครับ
เพราะฉะนั้นยังเหลือที่จะต้องคืนอีกกี่เล่ม
ครับ
แล้วคือหนึ่งคือให้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ห้องสมุดของเราสองคือให้ข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลใหม่ๆว่าตอนนี้มีหนังสือใหม่ๆอะไรมาบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ
ก็เป็นตัวอย่างอีกหลาย sector นะครับ So คุณสุดใจ we talk about education, tourism and hospitality in maybe in medicine or other services that will benefit from the new hotspot technology.
Yeah. Healthcare would be an example.
Healthcare.
And in healthcare, it becomes more efficient for services to come to you.
Yes.
So you don't have to wait for services. The hospital operations become very efficient. You walk into the hospital, the network knows who you are, what services you want, and it pretty much gives you a timetable on your phone. And you can say, okay, this is where I need to go, how I need to go, and what time I need to be there. So you get a personal assistant
Yes.
for the hospital.
คุณสุดใจก็อธิบายตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการแพทย์นะครับในโรงพยาบาลเราเดินเข้าไปในโรงพยาบาลใหญ่ๆที่มีเทคโนโลยี Hotspot ก็สามารถออกแบบให้ผ่านมือถือเรา ก็จะรู้ว่า ตอนนี้จะมาหาหมอคนไหนต้องตรวจอะไรก่อน ต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังแล้วก็เป็น personal assistant นะครับมือถือเราจะกลายเป็นผู้ช่วยของเราไปนะครับถ้ามีเทคโนโลยี Hotspot เข้ามาเสริมในส่วนนี้ And more example.
I think pretty much in any industry where a person is going to do any business,
Yes.
we can get an example.
So hotels. When we go into a hotel, like when I was in a hotel today,
Yes.
I do not know what services the hotel has, but with this connected mobile experience technology, I connect to the hotel network and I know all the local services in the hotel. So I know here's the gym, here's the breakfast place, or if I'm late, I can get food at these places. So again, a personal assistant at the hotel.
Yes อีกตัวอย่างหนึ่งคุณสุดใจก็บอกว่าวันนี้เนี่ยพักที่โรงแรมในกรุงเทพแห่งหนึ่ง ก็ใช้เทคโนโลยี Hotspot เข้าไป เชื่อมโยงกับระบบ ของโรงแรมก็จะทราบว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยมีให้บริการอะไรบ้างนะครับ จะไปทานอาหารเช้าที่ไหนจะไป ฟิตเนสที่ไหนหรือจะตอนค่ำจะทานอาหาร แบบไหนก็จะมีข้อมูลทั้งหมดอยู่บนมือถือของคุณสุดใจ ซึ่งก็กลายเป็นเลขาส่วนตัวไป อีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ดร.อรรถพลต้อง ยกตัวอย่างต่อไหมว่าจะมีแบบไหนอีก
ก็ผมว่าอย่างที่เขาพูดจริงๆทุกที่ที่มีที่เราต้องการใช้บริการนะครับแล้วทุกที่ที่มีการรอ
ครับ
อย่างเช่นถ้าผมนึกถึงตอนนี้ก็น่าจะเป็นอย่างเช่นไปที่ เราไปเข้าคิว
ยาวๆนานๆ
ที่ สถานีรถไฟหรือว่าเป็นสถานี หมอชิตนะครับคือเข้าไปรอขนส่ง
ครับ รถขนส่ง ครับ
นะครับก็มีโอกาสที่เราสามารถที่จะไปใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อให้ข้อมูลหรือว่าแม้แต่จะนอกจากจะเป็นไกด์อย่างที่ว่าคือบอกว่าไปซื้อตั๋วที่ไหนจุดขายตั๋วอยู่ที่ตรงไหนจุดขึ้นรถอยู่ที่ตรงไหนก็สามารถอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าใช้เป็นแบบเหมือนเป็นขายตั๋วผ่านทางอินเทอร์เน็ตผ่านทาง
ครับ
WIFI ไปได้เลย
ผ่านทางมือถือ
ผ่านทางมือถือได้
ซึ่งตอนนี้เป็นไปได้มากเพราะว่าสมาร์ทโฟนมือถือรุ่นใหม่ๆก็ราคาไม่แพงคนส่วนใหญ่ที่มีรายได้ไม่มากก็สามารถมีใช้อยู่แล้วทุกวันนี้บ้านเรามีมือถือกี่เครื่องแล้วครับดร.อรรถพล
ครับ
เห็นทราบว่ามากหนึ่งคนมีมากกว่าหนึ่งเครื่องเนี่ยตอนนี้
ครับตัวเลข ละเอียดนี่อาจจะ ไม่ทราบครับแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
penetration ทั่วโลกเนี่ย มันจะส่วนใหญ่จะเกินหนึ่ง
เกินหนึ่งคนหนึ่งท่านมีมากกว่าหนึ่งเครื่อง
จะเกินหนึ่งแล้วนะฮะ หนึ่งคนมีมากกว่าหนึ่งเครื่องแล้ว
ครับอย่างส่วนตัวมีกี่เครื่องครับท่านต้น
ผมยัง conservative ยังใช้หนึ่งเครื่องอยู่ครับ
เครื่องอยู่ และอีกตัวอย่างที่การขายตั๋ว รถบขส.ที่สถานีขนส่งหมอชิดอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเทคโนโลยีตอนนี้น่าจะทำได้แล้ว
มีความเป็นไปได้ครับ
นะครับแล้วก็ สามารถจะเป็นทำให้มือถือของลูกค้าของ True อย่างนี้เป็นต้น ก็จะทราบแล้วว่ารถ ซื้อตั๋วได้ที่ไหน
ตารางรถฮะ
รถ ตารางเดินทางของรถไปจังหวัดเชียงใหม่หาดใหญ่ออกเวลาเท่าไหร่
ครับเราไปขึ้นที่ไหน
นะครับ ขึ้นที่
เป็น map ขึ้นมาแบบไป
เทอร์มินอลไหน
จุดที่ขึ้น terminal ไหนฮะ
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เทคโนโลยี Hotspot จะ สามารถจะประยุกต์ไปใช้ได้
อำนวยความสะดวกให้ลูกค้ามากขึ้น
ครับ I think another big thing คุณสุดใจ is in educational services. Do you have any idea how the hotspot technology can be applied? Many universities in Thailand have huge campuses and they have, I think, very comprehensive hotspot.
Hotspots. Yeah, it's again about coverage, right? Especially in education, there's a lot of high bandwidth application, a lot of video, right?
Yes.
They want to attend something in the class is going on. They want to do it sitting somewhere else. So a lot of video is required, and hence, Hotspot 2.0 helps.
Yes.
Apart from that, also for students, getting from one place to another place, they can find out how to get there quickly.
คุณสุดใจก็ยกตัวอย่างว่าอย่างในมหาวิทยาลัยบ้านเราก็มีหลายแห่งที่มี hotspot ที่ครอบคลุมพื้นที่ ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ ก็จะมีวิดีโอ content เยอะมีการเลคเชอร์ที่บันทึกภาพวิดีโอไว้ให้นักศึกษามาศึกษาได้ on demand ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน classroom ในห้องเรียนใช่ไหมครับ สามารถที่จะอยู่นอกอยู่ในบริเวณมหาวิทยาลัยที่มีพื้นที่ของมี coverage ของ hotspot ก็จะสามารถทบทวนบทเรียน เตรียมตัวทำบทแบบฝึกหัดต่างๆ โดยผ่านวิดีโอ content แบบนี้ดร.อรรถพลมีตัวอย่างเสริมในเรื่องการเรียนการสอนผ่าน
ก็จริงๆในแง่ของการเรียนผ่านทางไกลผมว่าตอนนี้เรา
ครับ
การศึกษาผ่านทางไกลก็
มสธได้ไหมสุโขทัยธรรมาธิราชเราหรือรามคำแหงนี่เรามีนักเรียนเป็นแสนแสนหลายแสนนี่
ผมว่าเป็นไปได้ครับเพราะว่าคือ
ที่ประยุกต์ใช้
นอกจากที่จะใช้เป็นผ่านช่องทางทีวีผ่านทางดาวเทียม
ครับ
ผมว่าผ่านทางอินเทอร์เน็ตผ่านทาง WIFI เนี่ยก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง ในต่างประเทศก็มีการเรียนการสอนผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะมีคน
ครับ
develop มีคนพัฒนาพวก
แอป
ซอฟต์แวร์นะฮะที่สามารถเรียนภาษาอังกฤษเรียน ภาษา
iTunes Store เนี่ยเขามีแอปเรื่องสถาบันการศึกษาเยอะมากบ้านเรานี่จะประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้าง
ใช่ บ้านเราจริงๆตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับจริงๆในส่วนของอย่างของ
ครับ
True เราก็มี เป็นบริการเสริมที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษออนไลน์สอนภาษาอังกฤษออนไลน์
ครับสอนภาษาอังกฤษ ครับ
นะครับ
หรือถ้าจะเป็นหลักสูตรอย่างของรามคำแหงหรือสุโขทัยธรรมาธิราชเขาจะบันทึก การบรรยายที่สำคัญสำคัญเป็นรูปแบบวิดีโอ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นแอป ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะ
ก็เป็นไปได้ครับ
แล้วก็ถ้าในมหาวิทยาลัยเขามีพื้นที่ hotspot เขาก็นักศึกษาก็จะสามารถดาวน์โหลด
ใช่ครับ
การบรรยายเหล่านั้น
ครับ
มาศึกษา
ครับ
ในช่วงเวลาที่ตัวเองเนี่ยมีสะดวก
ใช่ครับเพราะบางครั้งเราก็ไม่สามารถเลือกเวลาเราอาจจะติดธุระบางครั้งไม่สามารถเข้าคลาสได้ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็สามารถเรียนด้วยตัวเองได้นะครับที่บ้านหรือว่าตามเวลาที่เราสะดวก
ครับ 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 ก็ต้อง คุณสุดใจ again if you have more ideas how this hotspot technology 3.0 can be applied in In the practically?
I think Hotspot 2.0, education, retail, hospitality, transportation, airports. I mean, it has wide-ranging applicability. Main thing is it is giving a transformative mobile experience.
ก็คุณสุใจก็บอกว่าใช้ได้หมดละทุก sector ตั้งแต่เรื่องของการศึกษาการแพทย์เรื่องของธุรกิจค้าปลีกสนามบินการเดินทางทุกอย่างประเด็นใหญ่อยู่ที่เรื่องของเป็น transformative experience ก็คือจะปฏิวัติประสบการณ์ของผู้บริโภคของผู้ใช้งานไปอย่างที่แบบสิ้นเชิงเลยใช่ไหมดร.อรรถพลในอดีตเมื่อสัก10 ปี 20 ปีที่แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
มาวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีก็
ทุกอย่างมันออนไลน์หมดแล้ว
ทุกอย่างออนไลน์หมดแล้วเป็นดิจิตอลหมดแล้วสุดท้ายผมว่าตอนนี้มีการพูดกันเยอะเรื่อง
ครับ
digital marketing แล้วก็ mobile marketing เริ่มต้นอย่างดร.อรรถพลก่อนก็ได้ว่าอย่างในปีหน้านี้เรามีโอกาสจะเห็นแบบไหนบ้างเรื่องการตลาดในยุคดิจิทัลและการตลาดในเชิง
ครับ
mobile เนี่ยครับ
ครับจริงๆผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกๆภาคส่วนนะครับทุกๆ segment ก็หันมาโปรโมทการตลาดบนออนไลน์มากขึ้น
ครับ ครับ
ซึ่ง True เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เข้าไปใช้บริการช่องแล้วก็ใช้การโปรโมทผ่านทางช่องทางทางออนไลน์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter
ครับ
หรือว่า
โซเชียลมีเดีย
บนโซเชียลมีเดียทั้งหมดทั้งหลายบนอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นช่องทางที่ทำได้ไม่ยาก แล้วก็บางครั้งเข้าถึง
ครับ
แล้วก็ผมว่ายังมีอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องทางในส่วนของ Line นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียแบบหนึ่งเป็นในแง่ของ Messaging
ละ ครับ messaging
ซึ่งมีคนใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารได้ครั้งเดียวกับลูกค้าเป็นจำนวนมากๆ
ครับ
เป็นล้านคน
ครับ
นะครับ ก็เป็นช่องทาง
อันนี้ Line ก็คือตัวแอปอันใหม่นั่นเหรอครับ
ครับ
LINE เนี่ย Line เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำ
ครับ
social media marketing
ครับ
เข้าถึงคนเป็นล้านๆคนได้
ครับ
ทันทีพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
ครับวันนี้รายการ Business Talk ก็หมดเวลาลงแล้วผมคุณอรรถพลและคุณสุดใจขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ